ฉันไม่ต้องซื้อปุ๋ยไม่ต้องซื้อสเปรย์ไล่มดแมลงอีกต่อไป
โอ้มะกรูดกำลังงามๆค่ะ ใบอ่อนเจอเนี่ย มดแมลงอ่ะเพียบเลยทุกคน เจอเยอะแยะเลย เราก็ฉีดพ่นด้วยสูตรนี้เลยจ้ะ ฉีดพ่นเลยกำจัดมดหนอนแมลงอย่างง่ายๆ สูตรปลอดภัย มดแมลงหายเกลี้ยงสุดยอดเลย
สวัสดีค่ะเพื่อนเกษตรที่น่ารักทุกท่านค่ะวันนี้แม่ก้อยมาแจกสูตรแค่1ช้อนเต็มๆค่ะมดแมลงยุงจิ้งจกตุ๊กแกแมลงสาบหนูหายเกลี้ยงพืชผักงามเร่งดอกเร่งผลด้วยสิ่งนี้ไล่แมลงได้ทั้งในบ้านและในสวนไปดูวิธีทำด้วยกันเลยค่ะ
กัดแมลงสาบนะคะมดหนอนแมลงขั้นเด็ดขาดนะคะจิ้งจกตุ๊กแกค่ะหายแบบถาวรนะคะข้าวนะคะเป็นข้าวเก่าข้าวบูดนะคะได้หมดเลยเป็นยากันยุงนะคะเป็นเศษยากันยุงก็เป็นถาดค่ะเพื่อนๆจ๋านี่สำคัญมากไปล่อแมลงสาบได้ดีมากๆถาดพลาสติกเก่าๆนะคะถาดขนมได้หมดเลยสูตรแบบฉีดพ่นนะคะหอมแดงค่ะเกลือค่ะน้ำตาลทรายแดงค่ะน้ำยาล้างจานค่ะ พริกไทยค่ะเพื่อนๆกำจัดแมลงสาบนะคะเป็นเศษยากันยุงนะคะเศษยากันยุงนี่ให้เพื่อนๆไปแช่น้ำมาแช่น้ำมาพอประมาณนะคะเราเรียกว่าเป็นการล้างยากันยุงนะตำเลยค่ะเพื่อนๆตำง่ายค่ะเราแช่น้ำไปแล้วอะส่วนที่อ่อนแอที่สุดของแมลงสาบเพื่อนๆรู้ไหมอยู่ตรงไหนอยู่ตรงท้องเขานะก็จะทำให้ดูว่า ส่วนที่อ่อนแอที่สุดของเขาอะเราจะใช้ยังไงนะจะได้กำจัดแมลงสาบนะคะเพื่อหลายท่านถามแม่ก้อยขอสูตรแบบ ขั้นถาวรเลยแม่ก้อยที่แมงสาบเนาะก็แบบเลอะบ้านเลอะครัวไปหมดเลยเนาะเพื่อนๆเนาะโอเค เราก็ตำนะคะยากันยุงค่ะให้ละเอียดอย่างนี้เลยค่ะทุกคนเราก็ใส่ไปในข้าวเลยค่ะเพื่อนๆใส่ไปในอย่างนี้เลย ให้เข้ากันเลยค่ะ นี่นะคะกำจัดแมลงสาบนะคะจิ้งจกตุ๊กแกก็ได้นะคะมดหนอนแมลงที่ดื้อๆได้เช่นกันค่ะเพื่อนๆน้ำตาลไปนิดนึงค่ะเพื่อนๆ ใส่น้ำตาลไป1ช้อนชาเท่านั้นนะคะ เราจะเอาไปวางไว้ตามจุดที่เพื่อนๆเห็นว่ามีขี้แมลงสาบอยู่ค่ะเพื่อนๆง่ายๆเลย ทำแป๊บเดียวก็เสร็จเลยไปวางตามจุดที่เพื่อนๆเห็นแมลงสาบไปขี้ไปอึนะคะตามใต้ซิงค์ล้างจานตามตู้เก็บจานชามของเราย้ำอีกครั้งหนึ่งค่ะเพื่อนๆ เพื่อนก็เตรียมสิ่งนี้มาเลยค่ะจาน พลาสติกนะคะเพื่อนๆจ๋าใส่ลงไปเลย จุดไหนมีแมลงสาบนะคะตามกระซอกตามหลืบมุมอับชื้นค่ะแมลงสาบเขาจะอยู่ค่ะเพื่อนๆค่ะก็ไปวางไว้ตรงนั้นเลย โอเคได้แล้วจ้า สูตรกำจัดแมลงสาบขั้นถาวรนะคะหนูจิ้งจกตุ๊กแกได้เช่นกันค่ะเพื่อนเสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆก็ไปวางตามจุดที่เห็นแมลงสาบนะคะเพื่อนๆสูตรกำจัดแมลงสาบนะคะแบบสเปรย์ที่ฉีดพ่นค่ะเตรียมหอมแดงมาเลยค่ะมิลลิเป็นกำมะถันนะคะกำจัดเชื้อโรคเชื้อราได้เป็นอย่างดีเราใช้นะคะหอมแดงนะคะ1กำมือนะคะเพื่อนๆก็ใส่ถุงเลยนะ คลุกหอมแดงเลยค่ะเพื่อนๆค่ะกำจัดมดหนอนแมลงได้เป็นอย่างดีนะคะกำจัดแมลงสาบจิ้งจกตุ๊กแกนะไล่แมลงนะคะขั้นเด็ดขาดเราทำได้เองค่ะลูกน้ำยุงลายโอ้ได้เช่นกันค่ะเพื่อนๆลูกหอมแดงอย่างนี้ หอมมากๆค่ะทุกคนกลิ่นดีมากๆเขาจะมีที่เป็นกำมะถันค่ะหอมแดงเนี่ยหมักนานจะมีประสิทธิภาพสูงนะจะได้สารซัลเฟอร์ออกมานะการกำจัดเพลี้ยไฟไรแดงนะคะไรขาวในพริกนะได้เช่นกันนะคะแล้วเราก็ใส่ไปในน้ำสะอาดเลยค่ะเพื่อนๆลงไปเลย น้ำสะอาด1 ลิตรค่ะ ใส่น้ำตาลทรายแดงค่ะเพื่อนๆดึงสารอาหารจากหอมแดงมาดีมากๆใส่ลงไปนะคะ2 ช้อนค่ะ1 2พริกไทยนะคะมีฤทธิ์แสบร้อนนะคะเรียกว่าไปฉีดพ่นตรงไหนนะถ้าท้องแมลงสาบโดนนะแบบโอ้โหเขาแบบนั่นคือจุดอ่อนของเขาเลยค่ะเพื่อนๆแมลงสาบอะตรงท้องเขาค่ะเพื่อนๆไปฉีดสูตรนี้ ตรงทางเดินเขาเลยค่ะเพื่อนๆ เรียกว่าสูญพันธุ์แน่นอน เกลือค่ะกำจัดเชื้อโรคเชื้อรากำจัดแมลงสาบได้เห็นผลมากๆใส่ลงไป1 ถุงเลยนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็จะอยู่ที่ประมาณนะคะ2 ช้อนโต๊ะนะเกลือนะคะเป็นสารจับใบนะยึดจับนะคะน้ำยานะคะเกาะอยู่ตามฝาผนังตามพื้นได้ดีมากๆคือไม่สูญสลายไปกับอากาศง่ายค่ะเพื่อนๆจัดมดหนอนแมลงได้เป็นอย่างดีไข่หนอนแมลงแมลงสาบนะคะใส่น้ำยาล้างจานลงไปค่ะ2 ช้อนนะจ๊ะ เสร็จแล้วเราก็คนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันเลยค่ะสูตรนี้ไม่ต้องหมักนะจ๊ะทำเสร็จแล้วใช้ได้ทันทีแต่ประสิทธิภาพจะดีมากๆเมื่อเรานะคะหมักไว้นานนะคะนี่ไม่ก้อยโชว์เพื่อนๆหมักไว้3 วัน 7 วันโอ้นี่น้ำหมักหอมแดงนะคะจะมีประสิทธิภาพสูงมากๆกำจัดแมงสาบกำจัดจิ้งจกตุ๊กแก มดหนอนแมลงเพลี้ยที่อยู่กับต้นไม้เอาได้เช่นกันถ้าเปิดให้เพื่อนๆดมกลิ่นนะแบบ <laughs> มีหงายท้องกันทุกคนแบบกลิ่นกำมะถันนี่แบบชัดเจนมากกลิ่นนี้จะฝังอยู่ตามฝาผนังหรือตามร่องกระซอกทางเดินของคุณแมลงสาบนะคะเพื่อนๆค่ะนานเป็นปีสีจะเป็นยังไงคะอ้าวต้องอวดเพื่อนๆก่อนเนี่ยมันก็มีติดบ้านไว้เลยนี่เขาดีจริงนะเพื่อนๆนะไม่ใช่เลยนี่ก็จะดำเข้มอย่างนี้เลยแบบว่าดำเหมือนแบบ เหมือนจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเลยเพราะว่าเขามีส่วนผสมของหอมแดงเนาะก็จะเป็นแบบกำมะถันที่แบบกำจัดมดหนอนแมลงกำจัดเชื้อรากำจัดเชื้อแบคทีเรียที่อยู่ในดินก็ได้นะคะเพื่อนๆจ๋ากำจัดแมลงก็ได้เสร็จแล้วนะคะเราก็ใส่สเปรย์ฟอกกี้ที่ฉีดพ่นเลยค่ะฉีดพ่นนะคะตามจุดที่เพื่อนๆเห็นแมลงสาบเดินนะคะใส่น้ำไปนะคะครึ่งนึงนะคะใส่สูตรนี้ไปอีกค่ะเป็น1 ต่อ 1ค่ะ นี่ ทุบแล้วสูตรนี้จ้า กำจัดแมลงสาบตามคำขอนะคะของ FC หลายท่านช่วงนี้ค่ะ เสร็จแล้วค่ะเพื่อนๆจ๋าเรามาดูวิธีใช้ด้วยกันเลยค่ะ นี่จุดไหนนะคะที่เพื่อนๆคว่ำจานชามไว้ใต้ซิงค์ล้างจานนะคะตามตู้เก็บจานนะคะโอ้โหเห็นอีกทีค่ะขี้แมลงสาบเยอะมากๆค่ะแล้วก็น้ำสูตรนี้ค่ะสูตรกำจัดแมลงสาบขั้นถาวรค่ะ วางไว้เลยค่ะเพื่อนๆสำคัญอย่าลืมนะคะไปวางไว้ตอนก่อนที่เราจะนอนนะคือบ้านเราปิดไฟหมดแล้วอะพวกแมลงสาบเขาจะออกมานะหรือจะไปวางไว้ที่หน้าท่อระบายน้ำนะคะได้เช่นกันนะคะมีแบบจานล่อแมลงสาบไปเรียบร้อยแล้วนะคะอันดับต่อไปนะคะสูตรนะคะฉีดพ่นกำจัดค่ะใช้กลิ่นไล่นะคะเพื่อนๆฉีดไปตามจุดที่กระซอกมืดๆอย่างนี้นะคะเพื่อนๆจ๋าฉีดสูตรนี้ไปที่พื้นนะคะเพื่อนๆอย่างนี้นะเพราะว่านะคะพวกแมลงสาบนะจุดที่อ่อนแอของเขานะคะอยู่ที่ ใต้ท้องเขานะคะเนี่ยเวลาเขาเดินมาเนาะแล้วเขาจะโดนสูตรที่มีส่วนผสมของหอมแดงค่ะก็จะไปฝังไปซึมอยู่ที่ตามใต้ท้องแมลงสาบนะเพื่อนๆนะคือเขาก็จะแบบไปเลยค่ะเพื่อนๆไม่อยู่เลย ฉีดไปเลยค่ะเพื่อนๆขนาดเราเพิ่งทำกินดีมากค่ะเพื่อนๆไม่นับว่าถ้าหมักนานนะเพื่อนๆนะประสิทธิภาพจะสูงมากๆค่ะเพื่อนๆสูตรกำจัดแมลงสาบที่ง่ายที่สุดเห็นผลแบบถาวรทำเลยค่ะเพื่อนๆนี่เป็นท่อระบายน้ำค่ะเพื่อนๆเป็นที่อยู่ของแมลงสาบเลยค่ะเราก็ไปวางตัวล่อไว้เลยค่ะ แล้วก็ฉีดพ่นด้วยนะคะเพื่อนๆค่ะให้เขาออกมาเนี่ยให้ตัวยาโดนที่ท้องเขาค่ะเพื่อนๆพูดเลยค่ะ กำจัดแมลงสาบมดหนอนแมลงจิ้งจกตุ๊กแกก็ได้นะคะเพื่อนๆนี่สูตรนี้เลยค่ะทุกคน แมลงสาบก็ชอบขยะค่ะก็ชอบความสกปรกค่ะถังขยะค่ะเพื่อนๆค่ะตามหลักนะคะก่อนที่เพื่อนๆนอนทุกครั้งนะคะ ถังขยะอยู่ในบ้านทุกอันค่ะควรไปเททิ้งนะคะใส่ถังขยะใหญ่นะคะหรือใส่ถุงดำมัดให้มิดชิดนะคะไม่ให้แมลงสาบเขาไปเพาะไปกินอาหารหรือไปขยายพันธุ์นะคะเราต้องจัดแมลงสาบค่ะนี่สิ่งนี้เลยค่ะก็วางไว้ข้างๆ ถังขยะอย่างนี้นะคะรอให้เขามากินนะคะแล้วก็ใช้สิ่งนี้เลยค่ะเพื่อนๆกำจัดแมลงหวี่ที่ถังขยะก็ได้กำจัดหนอนก็ได้นะคะเพื่อนจ๋าฉีดพ่นไปเลยค่ะเดี๋ยวให้แมลงสาบเขามาเดินนะแล้วท้องเขาก็จะเจอ สูตร หอมแดงของเราค่ะเพื่อนๆจ๋าตัวถังขยะนะคะเดี๋ยวเขาจะปีนขึ้นเนาะแล้วก็พื้นรอบๆค่ะเพื่อนๆฉีดพ่นเลย กำจัดแมลงสาบขั้นเด็ดขาดนะคะจุดอ่อนนะคะเราต้องกำจัดที่จุดอ่อนเขาเลยค่ะนี่เลย เห็นผลชัดค่ะ เพื่อนๆทำไม่ใช้เลยนะคะสูตรกำจัดแมลงสาบขั้นถาวรค่ะกำจัดจิ้งจกตุ๊กแกหนูนะคะแมงหวี่แมงวันค่ะได้หมดเลยค่ะโอ้เจอแล้วค่ะเพื่อนๆหนอนบุ้ง โอ้โหฉีดเลยค่ะสูตรนี้นะคะกำจัดหนอนบุ้งได้ดีมากๆเห็นผลชัดเจนนะคะเพราะว่ามีฤทธิ์ของกำมะถันนะคะเพื่อนๆโอ้โห ว่าตกเลยตกเลย
เคยเห็นผลขั้นเด็ดขาดแบบถาวรค่ะ
มดเต็มยั้วเยี้ยนะคะเพื่อนๆใช้สูตรนี้เลย กำจัดมดนะคะ ในบ้านในสวนได้หมดเลยค่ะเพื่อนๆเนี่ยเห็นอย่างเงี้ยฉีดปุ๊บเห็นผลปั๊บเลยค่ะเพื่อนๆดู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 
มีตามกระซอกล่องทางเดินนะคะ ของแมลงสาบค่ะจุดอับชื้นต่างๆนะคะเราก็ใช้สูตรนี้นะเพื่อนๆนะ ไปโรยตามหลืบเลยนะคะเพื่อนๆจ้ะ ตามจุดที่เพื่อนๆเห็นว่าเขาเดินนะคะเพื่อนๆ
นี่สูตรนี้ของเราค่ะ ให้โดนท้องของเขานะคะเนี่ย
นะคะเพื่อนๆ เนี่ย
เขาก็จะกินเนาะแล้วเขาก็จะเอาไปไว้ที่รังของเขาค่ะเพื่อนๆก็จะไปกันหมดเลยล่ะ สูตรกำจัดแมลงสาบขั้นถาวร ไปเรียบไม่มีเหลือนะคะ สูตรนี้ค่ะบุกถึงรังเลยค่ะเพื่อนๆ
แม่ก้อยขอขอบพระคุณเพื่อนๆทุกคนมากค่ะ ที่รับชมคลิปวิดีโอของแม่ก้อยจนจบคลิปวิดีโอนะจ๊ะ ถ้าชอบถ้ามีประโยชน์เพื่อนๆอย่าลืมจ้าอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้แม่ก้อยด้วยนะคะ สูตรนี้ดีจริงบ๊ายบายไปก่อนนะคะทุกคน